ส่วนมากเราจะหลบกันเสียเอาระหว่างเราเว้าพอดีเลยนะ เห็นไหม แต่แบ่งเนี่ยถ้าเกิดแบ่งไม่ถูกนะมันจะเป็นชั้นผมเกิดขึ้นสองชั้นเลยนะ ต้องแบ่งให้ดี นะ
แบ่ง
อันนี้ผมจะกำหนดความหนาใช้หวีตัวเนี้ย ให้มันหนาเยอะๆหน่อยก็จะวางหวีทั้งหมด1 2 3 4ประมาณ4ครั้ง วางหวีเฉียงที่5ยกขึ้นมามันติดหวีมาเยอะแยะเลยแต่เราไม่เอา เราตัดเพียงแค่1 นิ้วพอ นะฮะตัดแค่นี้ไม่ใช่ว่าไปตัดเยอะแยะเพื่อให้เกิดแนวโค้งให้ได้ แล้วก็ต่อมาต่อเนี่ยปลายที่หวีมานี่แล้วนะ ปลายที่หวีมาชิดกับขอบที่เราสร้างไว้แล้วแล้วเราก็ตัดมาอีก1 นิ้ว เราก็ชิดมา3 3แล้วนะเราก็มาข้างหลังนอนหวีมา
เอา
แค่นี้พอ ถ้าเราจะซ้ำก็1 2 3แล้วก็ โดยเอาหูเนี่ยเป็นตัว
อันนี้คือรองทรง
วัดระดับ ความหนาของ
ยาวเหมือนกัน
หวี
รองทรงใบยาวแบบเด็กเด็กอนุบาลใช่ไหมคะ
นี่ตรงนี้นะไม่ใช่ซุกเข้าไปใต้ไม่ได้ แล้วที่เหลือเป็นไง ที่เหลือ
อ๋อ ไป
ถ้าเราจะเอาลงอีกก็เอาลงอีกสักนิดนึง
ต้อง
ถ้าลงมากไปนู่นเลย ไปด้านหลังเลย
ค่ะ
ไม่สวยอีก
ค่ะลองเนี่ยรองทรงสูง
เห็นป่ะ นี่ได้ละ ส่วนด้านหลังเราจะเชื่อมแล้วนะด้านหลังเอาตรงกลางก่อน ตรงกลางเราจะเอาสูงแค่ มือไปหูนิดนึง ขึ้นไปเลย
ได้นะ
ถ้าผมหนาให้ลอยหวีขึ้น
เหมือนได้นะก็ ขึ้นหวี
ถ้าผมสั้นให้ชิดหวี
อีโต้ธรรมดา
เราก็ลอยหวีขึ้นแล้วก็ตัด
เด็กไม่เคยทำเราก็เอียงปากด้วยกัน
เนื้อผมยังมีอยู่
ก้อน
วางหวีถัดลงมาต่อลงมาปลายหวีเท่ากับเนื้อผมเห็นป่ะ แล้วก็ชิดสันหวี แล้วก็ขยับมาให้เชื่อมต่อกัน ขยับมายาวไหมไม่ยาวให้เข้าทีละ1 นิ้ว
หนึ่งนิ้ว ก็ทีละหนึ่งนิ้ว
ลงมา ทีละปลายหวี ทีละ1 นิ้ว ใครเขาจะตัดยาวไงเรื่องเขา เรา มีไอติมอยู่แท่งเดียว เราเชื่อมได้เลย เชื่อมได้เลยถ้าเกิดตัดนี้ไม่หนักก็ตัดอย่างนี้ แต่ตัดอย่างนี้ปุ๊บมันจะมานี่ระวังให้ดี
มันจะมาเออน่ะเออ
ใช่ต้องพลิกครับตัดเราก็พลิกเอาใบหูเป็นเกณฑ์ไว้เอาสันหวีอยู่ในระดับใบหู
ตรงนี้
แล้วก็ หวีลงได้ไหม แล้วก็แล้วแต่เราจะหวีลงยังไง
มัน
อย่าให้เป็นขอบมาได้เนื้อผมที่ต้องการแล้ว
นี่คือการขึ้นทรง